มักบ่าวรุ่นน้องค่ะนะคะผลงานเพลงเกี่ยวกับความรัก
ครับ
นั่นแหละไม่อยากจะบอกว่า ชอบเด็กหรือว่ารักเด็กที่มันมีข้อดีมากมายหลากหลายอย่างนะคะ
อ่า
วันนั้น ไปกาชาดอำเภอบัวใหญ่
อ่า
ถามว่ากินเด็กแล้วมันดียังไงบ้าง
ครับ
ชาวบัวใหญ่บอกว่าพี่คะกินเด็กแล้วมันละลายในปาก
โอ้โห
วันนี้ขออนุญาตถามชาวเสริงสางกันสักนิดหนึ่งว่ากินเด็กแล้วมันดียังไงคะ อมตะนี่ basic เลย อมตะนี่ basic อยู่แล้ว กินเด็กแล้วมันดียังไงคะขอสักหนึ่งข้อเด็ดๆขอสักหนึ่งข้อเด็ดๆ มันแซ่บ ปาดมันก็สิเป็นตาแซ่บกินมันมันนัวบ่ ก็ต้องใส่ผงชูรสยากบ่ <laughs> โอ้โหนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความรักนะคะไม่ว่าจะชอบเด็กหรือว่าชอบคนที่มีอายุมากกว่านี่ก็เป็นเรื่องที่ดีๆสำหรับ หนึ่ง ชีวิตหนึ่งกำลังใจนะคะคือจริงๆแล้วก็จะบอกว่าความรักนี่มันมันทำให้เรา ดำเนินไปในแต่ละวันได้ได้จริงๆนะแต่ถ้าวันไหนทะเลาะกันหรืองอนกันเนี่ยนะคะก็ไม่มีแรงในการทำงาน
ใช่ครับ อ่า เปิดแน่
เออใช่ไหม
ครับผม
ใช่ไหมหมายถึงตัวเองเนี่ยใช่ไหม
อ่า
ห่างกันหน่อยไม่ได้เลย ห่างกันสามวันนี้คือโอ้โห ตายแล้ว
ครับพ่ออันแม่ว่าอยู่ครับพ่อ
ว้าย
เอา
เดี๋ยววันนี้ก็ได้เจอกันแล้ว
อ่า <laughs>
ไหนวันนี้ใครโสดบ้างขอมือหน่อยค่ะ ไหนใครมากับแฟนบ้างคะ ไหนใครที่แต่งงานแล้ว ขอเสียงคนที่ยังไม่ได้แต่งได้ไหมจ๊ะ หนึ่งผลงานเพลงนี้พิเศษสำหรับเมียไม่ได้แต่งทุกๆท่านนะจ๊ะ ชีวิตผู้หญิงคนคนหนึ่งนี้ถ้าไม่รักนี่ไม่ ไม่ทุ่มเทขนาดนี้นะคะ ฝากไว้ให้คิดด้วยก็แล้วกันโอ้ จ้า วันนี้มีแต่เพลงแปลกๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า